สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ ค่ะวันนี้เปิ้ลก็จะเอาประสบการณ์นะคะ มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนแอสตร้าซินิก้านะคะ เข็มแรกนะคะ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็คือทาง หน่วยงานนะคะเขาก็เปิดให้ ไปจองตั้งแต่วันที่ 9 หรือไงนะคะจำไม่ได้เนาะทีนี้เปิ้ลก็ไม่ได้จองนะก็รอเพื่อนอยู่เอาไปเอามาแบบวันสุดท้ายแล้วพี่อ้วนมาชวนเปิ้ลไปจองวัคซีนกันไหมวันสุดท้ายก็คือการจองของวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ 2564 เนาะที่เดอะสตรีทนะคะก็เราก็ได้เตรียมตัวกันนะคะไปแต่เช้าเลยค่ะทุกคนทีแรกกะว่าจะกลับมาขายของนะเผื่อทันยังงกอีกนะเพราะว่าค่าเช่าเราตั้ง800เนาะทีนี้ปรากฏว่านะคะเราไปกันตั้งแต่ตี 4ค่ะเพื่อนๆ
เฮ้ยเราโชคดีนะเนี่ยมาเร็วอ่ะ
ไปถึงนู่นตี 4:15 ได้บัตรคิวเปิ้ลได้บัตรคิวที่
พี่ออสคอมเมนต์ ดูที่พี่ออสคอมเมนต์ว่าไง
243พี่อ้วนได้244นี่ขนาดผ่านไปแค่15นาทีนะคะทุกคน
โอ้เร็วๆ นี่ นี่
คนจองคิวเยอะมากนะคะ <coughs> ก็น่าเห็นใจคนที่มาคือวันนั้นอะวันสุดท้ายแล้วเขาเอาแค่600คนคือถ้าใครที่มาเป็นคนที่601ก็น่าเสียดายนะคะ
โอ้มืดเถอะวะ
ก็โชคดีที่พวกเราได้บัตรคิวเนาะก็กลับมาก็เกือบ 9โมงกว่านะคะก็รอนานเหมือนกันเนาะก็รอวัคซีนรอ
ตี 4:25
คือรอบัตรคิวนะคะก็รอใช้เวลานานไปตั้งแต่ตี
มองก็ไม่ค่อยเห็น <laughs> แต่ก็พยายามนะ
4นะคะ
ป๊าดตื่นเต้นใช่ปะ
<coughs> ทีนี้เราก็เตรียมตัว
ปกติ
คือหลายๆคนอาจจะกังวลเหมือนเปิ้ลเนาะว่าเฮ้ยคนที่ฉีดมาสะบักสะบอมแบบเป็นไข้นู่นนี่นั่นปวดเนื้อปวดตัวนะคะเปิ้ลก็แบบสอบถามหมอแอนถามพี่ๆเพื่อนๆนะคะหลายคนแล้วก็
เข้าไปตลาดนะ มีคนตาย
เปิ้ลก็มาเตรียมตัวโดยการที่กินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆแล้วก็กินน้ำมันปลาหรือ fish oil นะคะก็กินแอตตาคิวของกิฟฟารีนเนาะก็เราก็พยายามเรารู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นคือแอสตร้าซินิก้า
เออต้องขอบคุณที่ชวนมา
จะทำให้ ลิ่มเลือดเกิดลิ่มเลือดเกิดการเกาะตัวการแข็งตัวของเลือดได้ง่ายเนาะทีนี้เปิ้ลก็เฮ้ยน้ำมันปลามันจะช่วยในเรื่องของการปรับธาตุน้ำนะคะเปิ้ลก็มาถึงก็มาอัดกินข้าวนะคะ
เจอ้วน แกงข้าหมองเนาะ นี่นะคะบรรยากาศตอนที่ขับรถตู้พวกเราก็จะอยู่เลยไปนู่น
กินข้าวอัดน้ำมันปลาอัดแอตตาคิวนะคะก็ กินน้ำเยอะๆนะคะบอกเลยว่าวันนั้นเดินฉี่ทั้งวันค่ะทุกคน กลางคืน กินเช้ากลางวันเย็นนะคะกินข้าวทั้งวันเลยนะแล้วก็นอนอย่างเดียวพยายามพักผ่อนร่างกายให้เพียงพอค่ะทุกคนหลายๆคนที่มีอาการเอฟเฟกต์หนักๆอาจจะเป็นเพราะว่า ทำงานหนักพักผ่อนน้อยแล้ววันที่ไปฉีดไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้พักผ่อนจึงมีอาการหนักๆหรือร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการเอฟเฟกต์หนักๆเนาะก็อาจจะมีส่วนแต่ว่าเปิ้ลก็เป็นคนที่ทำงานทุกวันนะไม่ได้หยุดแต่ว่าก็พยายามที่จะพักผ่อนให้เยอะๆนะคะแต่ว่าทีนี้ก็ได้ที่ได้กล่าวว่าจะกลับมาขายของเอาไปว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่ากลัวว่าตัวเองอ่ะจะน็อกจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่า ในข้อมูลเนาะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะก็เปิ้ลก็แล้วพี่ๆในกิฟฟารีนก็โทรมาบอกเนี่ยกินน้ำเยอะๆนะกิน fish oil นะแล้วก็กินข้าวก่อนไปนะอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็ทำตามที่พี่ๆเขาบอกนะพอวันที่14นะคะ วันที่14สิงหาคมเราก็ไปฉีดนะคะในใบนัดทุกคนใบนัดบอกว่าตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงรอบเช้าแต่เชื่อไหมเราต้องไปดีนะที่พี่อึ่งนะคะโทรมาบอกเธอต้องไปก่อนนะถ้าเธอไปเร็วเธอจะได้ฉีดเร็วก็เลยเฮ้ยทีแรกกะว่าจะไป 8:30 กะเราก็เปลี่ยนแผนเลยนะคะเราไปกัน 7:30 ค่ะไปแต่เช้าเนาะก็ 7:30 ก็ฉีดเสร็จก็ประมาณ 9 โมงอะค่ะก็ให้พอฉีดเสร็จเนี่ยให้ฉีดในข้างที่เราไม่ถนัดนะคะทุกคนสมมติอย่างเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลถนัดข้างซ้ายเปิ้ลจะให้หมอฉีดข้างขวาเพราะว่าให้ใช้ในข้างที่เราไม่ถนัดเพราะว่าถ้าข้างที่เราถนัดเนี่ยมัน จะระบม คือหลักๆอะคือต้องพยายามฉีดในข้างที่เราไม่ถนัดเพราะว่าพอฉีดแล้วเนี่ยเราพยายามอย่าให้เขาหักโหม แต่ก็พยายามที่จะแบบเนี้ยค่ะผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉีดเสร็จก็ให้พัก30นาทีนะคะดูอาการก็ยืดคือแบบขยับร่างกายเนาะขยับร่างกายเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนให้แบบคือวัคซีนไม่เกาะที่เดียวเนาะก็ดูอาการหลังจากนั้นก็ได้ใบ เขาเรียกอะไรนะใบรับรองแพทย์ว่าเราอ่ะฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วแล้วก็ฉีดอีกครั้งในวันที่6พฤศจิกายนนะคะเข็มที่2เนาะที่เดอะสตรีทเหมือนเดิมการที่ถ้าเราฉีดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็หลังจากให้กลับบ้านได้เนี่ย แอลกอฮอล์ห้ามนะคะทุกคนใครที่นั่นนะแอลกอฮอล์ห้ามแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆกินน้ำที่ไม่มีรสชาตินะคะหมอแนะนำหลายๆหลายๆคนไปกินน้ำแข็งไปกินน้ำหวานอะไรเงี้ยอย่านะคะทุกคนเพราะว่า เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าแอสตร้าเซเนกาจะทำให้เลือดหนืดเลือดข้นเพราะฉะนั้นน้ำอะไรที่มันเป็นน้ำตาลอ่ะพวกกาแฟมันจะเป็นน้ำตาลเป็นนมพวกนี้มันก็จะทำให้เลือดหนืดเลือดข้นมากขึ้นซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายงดสักวันเถอะค่ะนะแล้วก็พวกของหวานของอะไรเนี่ยอย่างพี่หมายอ่ะพี่หมายไปกินตอนเย็นๆฉีดวันนั้นเราก็ไปกิน น้ำแข็งน้ำตาลสดแก้วใหญ่ๆค่ะทุกคนซึ่งน้ำตาลสดก็เป็นน้ำหวานแข็งก็เป็นคือมันทำให้เลือดแข็งตัวได้ง่ายเนาะมันก็เลยแกก็เลยมีไข้ขึ้นมีอาการไข้ขึ้นก็ น็อกอยู่หลายวันนะคะก็หลักๆหลังจากเราฉีดมาแล้วเนี่ยค่ะทุกคนก่อนฉีดแนะนำให้เตรียมตัวโดยการที่ เตรียมน้ำมาตุนไว้เยอะอาหารพยายามซื้ออาหารมาไว้นะคะเอาอาหารมาไว้เปิ้ลก็จะมีไข่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ฉีดเสร็จเปิ้ลก็จะซื้ออาหารมาไว้กินเก่งมากนะคะฉีดเสร็จแล้วกินนู่นกินนี่กินทั้งวันนะคะผลไม้รากไม้พวกส้มพวก ฝรั่งเนี่ยค่ะก็ซื้อมาตุนไว้เนาะน้ำเนิ้มนี่อย่าให้ขาดนะน้ำเนิ้มเราก็ต้องน้ำเราต้องกินน้ำเยอะๆนะเพื่อที่ให้ร่างกายได้ขับถ่ายหลายๆคนถ้าไม่ขับถ่ายเนี่ยอาจ จะแบบมีไข้ขึ้นเงี้ยเนาะแต่ว่าหลังจากฉีด ก็ในวันแรกเปิ้ลก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เดินฉี่เดินฉี่เนาะก็กินพยายามที่จะกินน้ำเยอะๆเปิ้ลก็จะ กิน พอฉี่ปุ๊บเปิ้ลก็กลับมากินน้ำอีกฉี่ปุ๊บก็กลับมากินน้ำอีกเพื่อเติมให้มันแบบคือให้มันก็ไม่กินน้ำเย็นนะกินน้ำธรรมดา กินน้ำธรรมดาแต่ถ้าตอนเช้าใครกินน้ำกระชายได้จะดีมากน้ำกระชายน้ำผึ้งน้ำมะนาวเงี้ยพวกนี้กินแล้วก็ขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะทำให้ร่างกายเราเบา นะ แล้วก็โล่งไม่เจ็บคอคือกินแล้วคอชุ่มเลยนะลองไปทำดูนะคะน้ำกระชายมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็ใส่น้ำขิงด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็ลองทำดูเนาะตอนเย็นก็ไม่มีอาการใดๆนะคะเปิ้ลก็พยายามพักผ่อนให้เต็มที่ไม่สุงสิงกับใครเลยนะปิดบ้านปิดประตูก็นอนดูหนังนอนถือโอกาสเนาะถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวนะคะก็ที่แรกกะจะหยุดวันหนึ่ง เพราะว่าค่าใช้จ่าย ของเปิ้ลอะสูงมากเลยนะค่าที่แบบเดือนนึงตกวันละ800เฮ้ยแต่คิดไปคิดมาเราต้องเอาร่างกายก่อนเราต้องเอาชีวิตเราก่อนเพราะว่าถ้ามันพักผ่อนเพียงพออะไรเงี้ยถ้ามันหายสนิทเนี่ยเราไปทำงานเราก็จะไม่ต้องกลับมาเสียเวลาที่จะ พักผ่อนอีกอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> แล้วพอ ในตอนกลางคืนนะคะกลางคืนก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็อาจจะแบบเจ็บตรงที่ปวดเนาะแล้วก็บางทีก็เอ๊ะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเปิ้ลก็อัดยาพาราเลยนะอัดทุก4ชั่วโมงนะ 4-6 ชั่วโมงยาพาราครั้งละเม็ดเนาะ ก็เปิ้ลก็อัดไปก็ดีขึ้นนะก็เดินฉี่เดินอะไรเงี้ยพอตอนเช้าเปิ้ลก็ไม่ได้กินน้ำมันปลา <laughs> ตอนเช้าไม่กินน้ำมันปลาไม่ได้กินแอตคิวก็รู้สึกว่า พอช่วงบ่ายๆมาก็ไม่ค่อยฉี่ละก็ ปกติการใช้ชีวิตก็ปกติแต่ว่ากินน้ำก็กินเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็พยายามแบบเช็คตัวเองสังเกตตัวเองนะคะถ้ามีไข้รุมๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบถ้าใครมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็โทรไปสอบถามหมอได้นะคะเขาจะมีใบมาให้ไม่น่ากลัวใดๆนะคะทุกคนเพราะว่าการที่เราฉีดวัคซีนเป็นการป้องกัน ลดการ ไปนอนโรงพยาบาลนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าการฉีดวัคซีนแล้วเราจะไม่เป็นนะคะเราจะไม่ติดไม่ใช่นะคะแต่ว่าคือลดการลงปอดลดการที่จะไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วโดยการเป็นแม่ค้าเนี่ย บางครั้งอ่ะ ลูกค้าบอกเอ้าแม่ค้าไม่ได้ฉีดอีกเหรอลูกค้ากลัวนะคะลูกค้าตกใจนะคะทุกคนแม่ค้ายังไม่ได้ฉีดแล้วตรงเนี่ยบอกเลยว่าที่พระรามเก้าเนี่ยคนติดเยอะมากคนตายเป็นเบือเลยลูกค้าเปิ้ลอ่ะหลายๆคนเอ้ารู้อีกทีเอ้าเสียแล้วเหรออะไรเงี้ยเอ้า เฮ้ยวันนั้นยังเห็นอยู่เลยอะไรเงี้ยคือแบบ มัน ที่กรุงเทพนี่เป็นอะไรที่แบบว่าใบไม้ร่วงอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะพยายามที่จะดูแลพยายามที่จะนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อันไหนเบาได้ก็เบาเนาะแบบว่าพยายามคือหลักๆอะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เนาะก็อย่างเปิ้ลอะพื้นที่ทำเลสวยมากเลยนะแต่ตอนเย็นเปิ้ลไม่หัวซาเลยนะภาษาอีสานบอกไม่หัวซา คือเปิ้ลพยายามไม่สนใจพยายามตัดใจเพราะว่าถ้าร่างเราทำคนเดียวถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงเราจะเสียเวลามากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็คือเฮ้ยเอาแค่เราผ่านค่าบ้านค่าเช่าได้ กินอยู่นิดๆหน่อยๆแค่นี้พอก่อน แล้วในจังหวะโอกาสดีๆเราค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะเรื่องราวของการฉีดวัคซีนที่อยากจะมาเล่าให้กับทุกคนนะคะก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดก็ลองจองดูนะคะลองแบบฟังข่าวสารนะคะนี่ก็โชคดีที่พี่ๆเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนเขาค้าขายกันเนาะเขาก็แบบบอกกันนะ บอกกันอะไรถ้า เราก็เลยได้มีโอกาสไปด้วยกันนะคะ ก็มีพี่ๆน้องๆห่วงใยกันเต็มเลยนะครับเป็นยังไงมั่งเป็นอาการอย่างไรอะไรนะคะก็ห่วงใยมาก็ซาบซึ้งนะทุกคนเพราะว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพไม่มีญาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเหมือนพระพุทธเจ้าพูดอะความใกล้ชิดสนิทยิ่งกว่าญาติอะไรประมาณนี้มันใช่เลยนะคะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของการฉีดวัคซีนแล้วก็ที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะก็สำหรับคลิปนี้แม่ค้ากทมขอลาไปก่อนนะคะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้ากทมด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย